สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับหน้าช่อง นายแบงค์คนทำสวนทุเรียนนะครับถ่ายเองเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ทำไมทุเรียนถึงหนามติดนะครับ ทั้งๆที่เราเองก็พ่นยาไป ก็พ่นยาฆ่าเพลี้ยไฟและอะไรและ แต่ทำไมทุเรียนมัน ยังหนามติด นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ พาไปทำความรู้จักแล้วก็บอกเทคนิคต่างๆในการพ่นยาพ่นให้ถูกจังหวะนะครับ บางคนพ่นแล้วก็ยังหนามติดเหมือนเดิมแสดงว่าคุณ พ่นผิดจังหวะแน่นอน เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า ขยันผิดที่ทำสิบปีก็ไม่รวยนะครับแสดงว่าคุณ ขยันผิดที่ผิดเวลาแน่นอนเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิค ในการสังเกตดูแล้วก็ บอกว่า เราควรพ่นยาเวลาไหนไปชมกันเลยครับ การพ่นยาฆ่าเพลี้ยไฟครั้งแรก นะครับเราควรพ่นช่วงที่ดอกเหลืองนะครับ ดอกหอมดอกเหลืองนะครับกำลังจะบานนะครับ คือช่วงนี้เราควรจะพ่นเลยนะครับก่อนที่ดอกจะบานนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเพลี้ยไฟในรอบแรกไปก่อนนะครับ ถ้าใครไม่ได้พ่นถ้าใครไม่ได้พ่นรอบแรกนะครับเพลี้ยไฟมาแน่นอนครับ แล้ว ช่วงดอกบานเนี่ย แหล่งที่อยู่อาศัยของเขานะครับ จะเยอะกว่าช่วง ที่ดอกยังไม่บานนะครับ คือช่วงที่ดอกหอมนะครับก่อนบานเราควรพ่นก่อนนะครับ รอบแรก เพื่อฆ่าเขาก่อนนะครับเห็นในวงกลมไหมครับ ในช่วงที่ดอกบานนะครับช่วงที่ดอกกำลังบานไม่แนะนำให้พ่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นการไล่แมลง ที่จะมาผสมเกสรในสวนของเรานะครับ เช่นผึ้งเช่นแมลงต่างๆอันนี้ก็คือ ช่วงนี้คือห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามพ่นนะครับ เพราะจะเป็นอันตรายต่อผึ้งด้วยอะไรด้วย เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมบันทึกในสวนนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอาจจะมีติดขัดบ้างบางช่วงนะครับ ช่วงดอกบานนะครับไม่แนะนำให้พ่นนะครับ แนะนำให้ไปพ่นอีกทีหลังจากที่ว่าดอกดอกดอกบานเสร็จแล้วนะครับ คือช่วงนี้เลยครับช่วงที่ว่า เป็นหางแย้ครับ ช่วงนี้เราควรพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพลี้ยไฟจะไม่กิน หนามทุเรียนเรานะครับ ในช่วงดอกบานเพราะเขาจะกินน้ำหวานนะครับ เขาจะมาแทะหนามอีกรอบหนึ่งในช่วงที่หนามกำลังเขาเรียกว่า หนามหนามกำลังเปิดนะครับ หนามกำลังเปิดหนามกำลังแยกช่วงนี้เขาจะมาแทะหนามนะครับหลังจากที่ น้ำตาลน้ำหวานนั้นหมดไปแล้วนะครับเนี่ยช่วงนี้เลยครับ ช่วงที่แตกเกล็ดหนามครับ เขาจะมากินหนามทุเรียนมาแทะเกล็ดหนามของเราช่วงนี้นะครับ ช่วงดอกบานนั้นเขาจะไม่เขาจะไม่แทะเกล็ดหนามของเรานะครับเพราะว่าเขามีน้ำหวานให้กินนะครับ ถ้าเพลี้ยไฟมาหลังจากนี้ หลังจากที่แตกเกล็ดหนามแล้วอะไรแล้ว เห็นในวงกลมไหมครับ ช่วงนี้จะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า หนามทุเรียนของเราแข็งแรงแล้ว หลังจากช่วงที่แตกเกล็ดหนามเสร็จอะไรเสร็จ หนามของเราก็จะแข็งแรงนะครับ เพลี้ยไฟไม่สามารถเข้าทำลายได้นะครับ ถ้าใครทำตามที่ผม เล่ามาในเบื้องต้นนะครับ ผลผลิตก็จะออกมาสวยนะครับ หนามก็จะสวยเป็นที่ต้องการ ของตลาด ราคาก็จะดี แล้วก็แนะนำนะครับให้บวกแคลเซียมโบรอนไปด้วยนะครับ ในช่วงที่ขยายหนามขยายลูกนะครับ เพราะว่าหนามทุเรียนของเรา ก็จะไม่แตกไม่เสียหายนะครับ พูไม่แตกครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่านะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมเป็นตัวช่วยในการทำสวนทุเรียนของ ทุกๆคนนะครับ ในหน้าช่องนายแบงค์คนทำสวนทุเรียน วันนี้ มีแค่นี้ ขอบคุณครับ